หวัดดีครับไอ้หมูหน่อยนั่นสิเองได้นี่จืจอหนูได้บ่โอ้ยเอาเหยื่อมาติดตานอ๋ออันนี้บักแตงค่ะบักแตงให้ตาชุ่มฉ่ำโอ้หน้าหาักดีตลอดอโอแล้วจะเกิอบเป็นเหยื่อหนึ่งคือมิเสียงพ่อมันเลยเฮ้ออันนี้บักค้างหัวกระสือแม่บางหันเลยว่าเขาบอกว่าใส่แต่เท่แต่แม้มันบอกกินแต่เดบอ <laughs> สวีดัสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ดวงหนึ่งไลค์กระชัยเดอ Channel. ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมเฮ้ยว <c oughs> สโลปหอบเสีย <c oughs> จะสุกอะไรยังไงกันบ้างสิ่งใการพูดคุยใครที่ติดตามมานานหรือติดตามซีรีส์นี้อยู่แล้วก็สามารถให้กําลังใจกันง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งหนึ่งก่นกอนรับชมครายกัรนะครับส่วนใ,ใครที่เพิ่งมารับชมดูไปสักพักฮาดเถือ่อนแกมัก e อีกจังกดต่อได้ก็ได้ครับไปลุยกันตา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  เอ้าเอ้ยของใหม่วะนี่เบิ้งดูล่ะขอเก็บไลเบิ้มปลดล็อกอานนั่งเดี๋ยวผมต้องเอาเกิบออกก่อนได้ไปนำวันสีตีกันใช้เกิบธรรมดาก่อนอีเกิบนอกกระายเอ๊ะเอ๊ะโว้ยมันั่งกันข้อหักกันโรคโแล้วนี่เลยนี่เนี่ยเอาไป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  โอ้ยน้องนั่งระเบิดแห้งมาแล้วโอ้ยข้อพับมาแล้วเออสบายคัะโอ้ยปานน่งเครื่องนวดไปนี่ไหมไปยังไงครับมาต้องห่วงค่ะง่ายเมย์เมยมาซอยนี่เอาดิไปเลยมาดิวลงไปเดูอยอะยังนี่ป้าดยอดฝีมือปั้นขี่เป็นตัวก็มีแต่ปั้นน้ำเป็นตัวเด้ปั้นขี่เป็นตัวป้านฝีมือเธอคือมาคักแทบมา เปองแน่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ขี่แข็งเดี๋ยวสู้ขายยังนี่อู้ตายแล้วขายขี้ครับขายขี้ราคาแค่ห้าเซนเท่านั้นซื้อหนึ่งแถมขี้เฮ้ยซืขี้แต่เอ้าววุ้ยพวกไหนกูเอาขึ้นมาจวดกัะมันเนี่ยกันลังคุยกันอยู่เดี๋ยวโอ้รถมันแห้งนี่นี่มันหนีดูมันมันแมันแห้งวะไ่หนี่ดูมันนี่มุกวางมันแห้งวะนี่ซอสซอสเนี้ยบาดจวดบาดจวดจวดอ๋อไปแล้ว โอ้นี่แบบมาปาดทัว่วคอนเสร์ตบ่ดิโฟกซ่องบ่อุย้ยทั้งคางอันนี้ไงถ้วยรางวลัลขอกันนะบึมโอเคได้ไมาอันนึงแล้วเอะครับวันนี้ก็จะมาผลงานเพลงใหม่นะครับแต่งมาเมื่อวานรู้สึกร้อนๆเลยชื่อเพลงว่าโดนัทมเพลงเป็นแต่แซบนะคะโดนัทยังมีรูเมื่อเธอไรยูสินมีใจมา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 เป็และแม่มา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 สะ <c oughs> เพลงนียฮงคหลอกร้อนว่ะพี่ว่าจะติก๊กต๊อกม <c oughs> านี่กูว่าอันเอา พระข้าพอดนี่อันนี้ไหมมันของแท้บ่อันนี้แล้วเป็นพอบเอาเอาเอาเออเอานะครับโอ้ยโอ้ยเกิดดังขึ้นมาขันโอ้ยมึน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 โอ้ยโอ้ยเกิดดังขึ้นโอ้ยถือตีเธอเดี๋ยวอร่มดีเอากลับมาหอดมองเกาอาตามสคริปต์เติมเด็ดเอามาจี่ไฟดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของแท้เขาตกตะ ไายเร็วได้ยีนีซิแมปับคอนคาปาเ่าทุนบาทถัวโหดไง้วยกินเบิดบ้านเลยเอาไปแกไปฟางลูกสาวนะอุ้ยเอาขอโทษครับขาโทษขาโทษอย่ามางาบมาเด้มมนเออมาเนั่นนั่นนั่นเอเอไม่ไงทั้งนานมิดถวยรางวัลพร้อมเอ้บังซ่วงคุณๆุนเด้นั่นแหกูว่าเอ้ยไปแกลกอาเแล้วเอากูว่าแม่ครับแอบแอ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเด้พยะอุปกรณ์เสริมมาแล้วยิงยิงเอาไปไม่ไงเจ้าไปกินนี่เอาไปเลยนานเรียบร้อยเออไออ,อุ๊ยปลดล็อกห้องลับเฮ้ยห้องลับใต้ดินตายแล้วของไม่ค่าเดี๋ยวขอเด้อไอ้แ้าอุ้ยไม่ไงเจ้าปาดน่าจ้าคือติ่งตึงอยู่ตายแล้วโบม่งไงโบก็คัก โบท็อกในเบิ้งทางใต้ด้วยล่ะมีของดีอย่างบอเบิ้งดูวยบ๊บเอ๊ะมีเสียงฟงฟิงได้นี่พ่อเอ๊ะบรรยากาศคืออีหยังมีเสียงถ้วยรางวัลเอ๊ะเออโอ้เป็นตะเข่าไปครับรอมือร์เอ็มคึ้มเลยไปเบิ้งด้วยล่ะอะไรนะแบดบิดการเป็นเอ๊ะมีอย่างทางหน้าเอ๊ะเตอะเอ๊ะก็เดาเดาเดาเบิ้งนดีกันเบิ้งดีกันมีอย่างบ่ดิบ่อน้ำเฮ้ยจะเฮ้ยทำไมทางหน้าคืออีหยังนะ ไว้เมเรากูว่าเราต้องป้กันนะเฮ้ยมันเก๋เราอี่เราเป็นไงเจ้านี่นี่อะไปกินเลยบ๊ามก็แค่นั้นแหละของข้ดีด้วยยังไงแต่เจงอืมเนี่งมาอยากเนอะเฮ้ยไวโอ้โหมียัไงเจ้าแฝดหลายเนาะนี่เออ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 อย่าลุกอย่าลุกแน่เหอเก๋เก๋ย่าเก่งเก่งปักแตีงด้วยหน่วยตาดูนี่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 เร็วร่อยเอาให้เบิ้ดเอาให้เบิ้ด นีมีบอนี่บอมี่อยู่หันอยู่หันอยู่หันเด้อเออเอาไปเลยนี่นี่ยายาเกงยเก่ยาเก่งยาเกงนี่นี่คาทางค่าเออถังระเบิดมาเลยนี่เด้ฮ่เรียบร้อยเอ้ยโอ้ยภาพแบบนี้แล้ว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 แอ้วแล้วแล้วแีพี่ล้วบล้วแ้วแล้วแล้วแลล้บแล้ด้้ยแล้วแล้วว้ว้้ นี่เือเดียวแตกเบิร์ว่าล่ะปาดเออเบิเอาเรียยวเโอ้ยทีหาตัวเออออเอออนี่น,นี่เอาไปกินนี่นี่เบิ้มเบมยายาเก่งยาเก่งน้ำหนูเบิร์ตบิรตะโพกนี่ตะโพกเอาไปเลยตะโพกนี่ตะโพกปุ้มเบึ้มบัมบัมนานเฮ้ยปลดล็อกไม <c oughs> ่ไงป้ดล่กค่าฮามารถาม่าฮ่ไฮ่าฮ่่าฮ่า่ ออกมาสู่โลกภายนอกตาเอ๋ปาดเข่าจัออางไนไว้หนาสวยวินเฮ้ยยังไงจไอยคือไข่บอทั้งในนั่นยอ <c oughs> เออค <c oughs> <c oughs> ำนับบูชาดเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเฮาเดนี่อันนี้อุปกรณ์แพร่แบ,บ่ๆทั้งหัวผู้ไใดเจ้าสู้เอาไปใส่เลยหรือผู้ใดปวดขี่กเอาไปนั่งร่องดาากลว, <c oughs> พวกดพกติดโตไปน้ำเทพเจ้าโถขี้ โถ่ขี่กับเป็นเทพเบิ้งนั่แหละป้าดาปดล็อกโถขี่เป็นไงคะโอ้ยแทะโถขี่ยางไฟจะรถเขาจผพิดนะคะไม่ไปนางอัตูดเส้นหนาคอยเด้นุว่าอันนี้ของปลอมกันครับหุ่นตัวนี้มันจะไรกาจังไหรเต็มเผื่อยู่นนี่เบิ้ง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 นี่ของแท้อยู่พี่นี่หุ่นไรกาคิวเซ งององแงะแไปเด้อเธอเอาสิตกงานเด้ตเ,เธอพอไปจากพี่ดิแบ๊วเหยียบไอ้เบิดเลยดิตายเถิ่งตา,ตายซะตายซะนี่นี่นี่ไอ้เบิดเลยนี่นี่โว้ยนี่เหลียวของแท้เอาตัวเด้งวัดเหยียบไอ้เบิด,ดเจ๊อาวบดล็อกเลยอาเหยียบเอาขะไรกันดิสิว่เหยียบให้แตกสิหนูมีกระเป๋าอันนี้พร้อมเด้กระเป๋า,ปาไปเมล็ดนี่ไมหมเฮ็ดหยังบุกเบิรงเฮ้ยปลูกเมล็ดเหรอแล้วจะบอกนะว่า ว้ายตายละครับต้นบักไงเละครับมองนี่เห็นอย่างเนาะคายหนูซอยบักฮะโชคที่เฮ็ดจังไดบูเดบีตตลอจะโค้ง,งนี่จังสิประกอบจังไดเดียวยืนเบิงมาแปดมือแล้วก็ได้ถ้าได้เฮ็ดยังอยู่นี่หนูเคยมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมัน T L G ป่ะมานี่บ้านี่นี่ปะ่นนปะเอาขอโทษขอโทษคอยคอยคอยเก็บนี่กันล่อมานี่เฮ้ เสจ็ดรถมาหนีเลยอ่าขอทางเด็ดครับขอทางข้าลุงหนูสีปักซอยประกอบไหเดี้ยดิเอาเดี๋ยวขึ้นอยู่ทางหลังจังสันไม่ใช่เป็นเนี้ยเดี๋ยวนะบัดเนี่ยอันนี้โซฟาไปใส่ก่อนไปใส่ได้บะนี่นี่ประกอบประกอบรถโลโก้ก้อนก้อนครับก้อนก้อข้าลูกลูกลบลูกก่อนไปไงเจ้าลบดีซอยนี่เฮ้ยดีบล่อยรถมาแล้วปาดสร้างไงตัวนี้กูแม่เบิ้งนั่งได้บอล่ะทั่งได้ จีจีจีครับเลยเออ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 ติดติดติดไปบึ้นบึ้นอ่ะไปล่อติดยังเออมันของยังครับเนี่ยติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้เออไปแล้วนี่๋๊าโคตรรถโอ้ยดอมทาร์ตโต้เออดอมทาเลโตก็ดอมทาเลโตนี่เอเนในซี่ทาเลตั้มเลยเป็นไม่ล่ะครับวัด ปากูวขับเก่งตลอดขอทางค่ะขอทางนะค่ะหนูสิไปเจิดเ่องข่ะทางเด้อรถเป็นแห้งเด้อปาแผงโซล่าเซลล์มาดิไปแล้ววูู้เปิดเอาพราราไดอีกแล้วจ้าบเออเอา เอาียรยร้อยยเลกูี่ต้อนรับเข้าสู่ฟารมเมอร์ก็ทเล l e n t มาสันา่นวะโดนัทยังมีรู้และมือไหลยูสิมีใจมากมัเป็นแฟนะบอมามาเป็นเมียอมมไ,ไอ้เลยอ่นี่โอาทาติป้าสเต็ปปาดทเอิงคาแนนบอได้ออกไปเลยไปเอาเอาก,กับมวายกัรมการกรรมการก,การับมากัห้องเพลงโซ่ไปนึ่เพลงลาลาลา พอถึอใจนะพอถึอใจอีกแล้วเต้นโดนัทยังมีรู้เหลือมีอะไรอยู่สิมีใจมามาเป็นแฟนใหญ่บอยังไงเล่าโยกอยู่ทั้งทีโยกโยกซ้ายแล้วโยกขวานี่านี่มานี่ม่ได้เพลคขบวนมาแล้วเต้นระคังนี่แน่ห้องเพลงเอาได้ทีสองว่ะบ่พอบ่พอบ่ได้บอเอ้ยอันนี้อันนี้เต้นอ่ะตีเต้นนี่เต้นได้สองห้องบ่ได้ อยากได้สามคะแนนเมียะอ่อเหัน oh! ตูดให้นี่เอ้าเป็นยังไงเดมโอ้ยเออมาเลยโอ้ยขอโทษแเสงคิ้วเราคนเดี๋ยวเขาใเตะนั่นสิบัปะปะปะเกะเกะเดี๋ยวไม่หยังอย่ามาขัดขวางคนสิเกิดนี่เบิงไฟซองมานี่นี่ซองมาเลยนี่โดนัดยังมีรู้ละหันดาให้เรานี่ดุกดิงดุกดิงดุกดิงเออหันดาเลยเตะแล้วมัน อย่ามายากมองเฮาห้องตลาดความฝันบ้านโดนเติบโตมานี่เนเอานี่ศูนย์ศูนย์สุกคน,นเธอน่ะไม่ใช่ซุปตาเข้าใจไหมอย่ามาผ่านเธอบางามอีบางามปืออีบางามไปนีเ่เดียบลอยงี้เดม่งมาแล้วภูมิใจในจักของค่ะเอ๊ะมองนี่ขึ้นอย่างคัเนี่ยอุ๊ย ทางทัร์กมีของสวัสดีครับอ,อันนี้เฮ็น,นยังนี่คือเครื่องอยังนี่ครับเครื่องบอสบ่ที่ได้ของออกมาบ่าเดี๋ยวๆอันนี้บ่นี่ขวดแม่นี่บอคะอันนี้ใส่บ่นี่คะอ๋อมันบอกอันขวดน้อยเอาไปเป็นขวดใหญ่บ่เด้อเด้อเดี๋ยวหามาให้เด้อเด้กล่าวเด้อคะงางขึ้นไปก่อนปั๊บปับปัเฮ้ยเดี๋ยวปั๊บปับปัเฮ้ย เธอจ๋าดนซี่เบิ้งเข้านี่ยดนซีเป็นไดเบิ้งนี่ปั๊บเขาซอบเลยเขาอยากไปทะเลคักได้เขาความฟันเต้นโน้ตได้อยากเล่นน้าป็นโต้คืนเซิร์ฟบอร์ดปั๊บปั๊บดิเมียบลงนี่สิแล้วก็คือว่าปั๊บนี่นี่ซ้อมซ่อมมาสามสี่มือแล้วอันในอันทั้งหลังตัน่ะทะเลเบอร์เลยเด็กเขาไปน่าสิสานฟันตัวเอกมาหนีเลยมาหนีเลยมาดานฟันก่อนมาหนีเลยนี่ลงไปเลยดิลงน้าไปนี่เอาสุกเด้อสุสูเด้อร์คอยมวนเด้อความฝันตัวเด้อร์ตายน้ามาเนี่ย บ้านหามาเข้าวลังมวนอยู่ดอกแมีนโดนเรากกำลังซึงอยู่หันแปลวของกันเด้อครับอย่าเด็กลับแมาของกันเด้อครับินขึ้นปั๊บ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 นี่คือหยังนี่เฮ้ยหมวกธนาของใหม่ปลดล็อกหมวกแห่งความจวดเอเนอร์จีอันนี่มีวิงวิงกันนี่เอ้าก็ไปวิงวิงกันนี่อ่าพอแล้วอันนึงเรียบร้อยเนี่ยมาใส่มันมันขัดร้อนลื่นจะระโบดจะระบี้จะระโบดทางสีฟ้าบอแมเนบออันนี้บอ๊ะันนี้่ยคนี่ แม่แม่แม่นี่แหละนี่แหละผมมาดีกว่าคักนี่ได้ได้แม่แม่แม่แมนชีแมาแล้วค่ะั่นดีบอนี่แมนบอครับนี่นี่เอาเรียบร้อยดีเที่ยวแล้วดีเด้อเอาใหม่ใหม่เบิร์ดเอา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 ดีเรียบร้อยครับเอาเครื่องมาแล้วครับแต่ว่าคนปรอยู่ธ์แหละครับคนงานใหม่มาแล้วเออขอโทษลงน้ำครับดับปูเอาไปจี่ไฟได้บอลนี่ปลาหนิไหมปลาใช่ปะนี่เป็นไงเอออ้าวได้เรียบร้อยได้ยังออกมา ได้ละปลาม่ันไปได้แล้วเอาฮึปลดล็อกโมเดลห้าขวดไงใส่เข้าไปเว้งใดเนาะเบิ้งด้ะเอ้าเอาไปเออเออเาเข่าเครื่องเรเเอ้อลดเยมจะเดดทำนี้นะเนอยนี่ไม่ได้ไอเดี๋ยวนี่กับเว้งใดวน้เอากับขึ้นล่างก่อนมปั๊บปั๊บปัออโอเคปกติแล้วเป็นบอเอ๊ยตัวอเกาบ่ากูเนี่ย่งไงอีเดียววันี้ข่างไงอีดียว ไปไปดูมับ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 มัาตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวีง้วไส้มาหนีเบื้องหนึ่บื้อเบเกเ้ยอันนี้บ่เมนเนนซีนะคะเนนซี อันมีคนบอกว่าอยากเตะตอนแง่กว่านนีมันสั่นพวกระจัดเธอได้นะ่คาะอันนี้คืออยังนี้คะภารกิจของเธอคือต้องตกปลาได้จํานวนแบบมากๆแบบแลหลายๆเติบเลยนะทำยังไงให้มันคุ้มค่าล่ะโอ้ยบอๆก,ก็าหูดอกว่าตกจังไดเบิงเลยเนี่ยนี่อันเดอร์ซีโฟมินบอสลงน้ำไปเลยอันนั้นปลาได้เตรียมโตได้ทนะี่ตเกไนนะได้เอาเยียบปัม้ม <c oughs> จะเอาเจลป่าขวามีจักโต ต้องไปได้น้ามัาม้ยบึ้มเอ้ามาหนีเลยบุ๋มบาโอเตน้ามันแหงหมันแหงหมดเลยบึ้มเรียบร้อยดีบองกง่ายว่านี่ก็นี่เดะหน้าม,มันตื่นเลยเดะเ,เ,เรียบร้อยเอา้าเฮ้ยเฮ้ยของใหม่ปลดล็อกเฮ้ยฉกชงเงชงฉกอุ้ยเอาเบิ้งหัวเฮาเอาเออันนุขอถอดเก็บก่อนเด้คะ่ะได้เกืบอีกกันเด้อโอ้ยเกืบเออเดี๋ยว เพื่อสะเก็ดไงแต่โตเกือบวะไงน้ำร้อยน้อเกือบฟอตปัดครับเฮ้ยยิงปลาได้บ่เฮ้ยเฮ้ยยิงปลาได้ด้วยไปเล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 ยดิเดี๋ยวไปเลยเจ้าอยากได้ปลาเนี้ยเออเออโอ้ยมันเมินกระถือกหัวได้แล้วป้ามิคอมมาครับป้ามกดเงินเดี๋ยวบ่สเนี้กดกดสวัสดีครับเอทีเอ็มโอมงเฮ้เฮ้ยบอล เอ้าป่นเอ้ามาแม่มาแม่ได้เทเลกเอ้าเอาเอามาเอามาทีละนึงทีละนึงโอ้โหเด็ดนะให้ได้ห้าร้อยมันมีแนวอื่นเหรอมันดีก็ดีวะเดี๋ยวดาเสียงยังวะเสียงยังเอ๊ะถ้ารกิจของคุ่นหยังของขีเขาบอกค้นหากุญแจห้องขี้ใส่น้อเดี๋ยววะไงเจ้าคุณค้ถ่าของน้ำดูดิใส่น้อขีสีแตกแล้วมันดูต้งหนาแล้วมันสีออกมาแล้วหัวมันออกเลยอ่ะเดี๋ยวดวหัวมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจีซอยจ่ายจะเข้าจ่ายจะเข้ากล่องมันหลายเหมีย หายย่หายย่จะเข้าจะเข้ายีนา่นใส่เนาะแมงกองกันเดี๋ยววนี่มา,มาเอาพ่อแล้วเออโต่ไงพูดเรียบ่าได้เอาปลาเอาปลามาเรียกเลยมานี่ปลามาแล้วเอาเสียไปแล้วเอาเปิดอ่างน้ำเโออเอามาซอยมลาเต๋ออย่างไหนด้วยดิบอกว่าปลาซอยเอามาซอย โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยปาดจะโค่นเดี๋ยวไปขี่ไว้เดี๋าเบิ่งดูเบิ่งทางในปลดล็อกแนวดูซ่วมโอ้ยโอ้โหปาดสาบะขี่ชุมขี้เดี๋ยวเบิ่งในร้านก่อนวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวผมได้ยินเสียงมุงวิ่งนะครับผมขออนุญาตเข้าไปเดบอตู้อันนี้อย่างนี้เอ้าหัวติดเออเออเออวัวติดเออเออเออกล้วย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 เออมันต้องมีเท่านี้แหละครับพนักงานขออนุญาตเข่าเดบอ เออเพิ่มมาวะจ,จับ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 อ่าเอ้ยเดี๋ยวอันพี่นี่เด้แสดงอุ้ยปลดล็อกเกือบทองตายแล้วเงาวับเออเออตุ๊กตาตัวเด็กไม่คุ้นคุ้นนี่ปะเห็นบ่พี่เดี๋ยวว่านี่ว่าได้เอาหมองแหลมขึ้นตัวนี้แม่ตายแล้ว,วเอ,เอกกตารถก,ก่อนมองนี้มีเน็ตเจิดมองนี่มีเน็ตเจิดทุกคนขอรถมาเจิดเดียค่ะรถอันนี้ใส่เดี๋ยวว่นี่ครัอุ้ยนอกอีกแล้ว จะพุ่งเห็ดจังไหนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปที่ไเห็ดเจ้าพุ่งฟิงพุ่งฟิงเอาน้องดีขึ้นป้าม่ดีเลยขอบคุณจ้าเอาบ่หอดปั๊บปั๊บปั๊บนี่แน่ไม่อีกแล้วออ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปั๊มปั๊มเฮ้ยป้ายไปพุ่งแล้วป้ายขึ้นป้าไปแล้วป้งน้องไปพุ่งแล้วเรียบร้อยเอาบวกไอเห็ดมาเงินดับเพล่ครับดับเพล่ครับดับไฟครับเอาลงลง เตรียมตัวดึงสายเอาดึงสายออกมาพนักงานเล่นไปซอยก่อนมีใครยืดซอยบ้างครับเอาคนเราจากบุญกอนดับฉีดฉ e ีดก right ันไปเออเอาตีผมไม่ยั้งเลยดิผมมาเบิ <c oughs> <c oughs> <Ä> ้งก็ซอยเขาซอยเลียวบ้างครับดับครับดับดับดับเลยดับเลยดับดับเร็วเร็วเร็วจะซาจะซาเปล่าเนี่ยครับเปล่าเนี่ยดับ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 เออเออเอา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 ขออนุญาตค่ะพ่อีพอดีเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเจอ เราบ้างแต่พงเงยทั้งนาระวัางแต่ปลาอื๋อเข่าเต็มๆต็มนากูเลยสวัสดีครับอันนี้คืออย่างนี่บ้าผู้ใดนี่เอ๊ะภารกิจใหม่ไม่กี่เดีวประกาศครับไล่บ่อไล่ผู้หออย่งใครที่อยู่อาศัยบ่อเืออย่างน้อเออเขาสิเอามาเฮ็ดบ้านโอ้เพิ่งขวางทางการจราจรบ่อโอ้เขาได้ขับอมหืมถอยรถ คือบ้านออกตายแล้วมึงเขาปล่อยออกเวลวียังไม่อยูอ่พ,พ,พี่ไม่ได้ไปบอกเอือนตีเรียบร้อยไล้โอ้ถอดบ้านลงเลยโอ้โหเรียบร้อยพลาดรกิจก,กูโอ้โอ,โอไปแล้วค่ะปืนออกมาเป็นหลังเบิ้งหน้าเบิ้งหน้าบ้านเรียบร้อยเอ,าอ้าออแก,กนอีกเบิ้องนะครับปลาชูก้าน้ำตาลเย็ด yeah, ใช่น้ำตาล แมนเจาะบอแมนน้ำตาลเจบะแมนเจบ,เบะเจ้าแมนเจบะป้าใส่หน้ากากพรบกูบอกว่าแมนอะไรบางทรงเอ้ยมาแมนจังแต่กูแม่งข้างหลังห้องสิน้ำตาลครับน้ำตาลครับมองประตูเขาก่อนอุ้ยมีลุงด้วยไบเปิ้ลปืดคืนอนยังนี่ครับคืนอนยัง เออ,เอ,เอบ,บอสจ้าลูกโทษออเอ่อเอ่เอ่เอเ้อยเลยแอปเปิลถ้าฟาดัดทัดยังไงเอาไปอีกปาดโอได้มาอีกแล้วปาดแอปเปิลทองคำบิ้งเข้าประตูเข้าเข้าประตูไปเปิดอีกประตูก่อนเปิดประตูตัดโซ่อีกบอลนี่ซีไปเฮ้ยมี่วิวเย้ยนี่นี่หังความมิววัาแสกพรอม เอ๊ะวู้วเอาแล้วบัลลังก์มาแล้ววะเฮ้ยมีมีคำนับด้วยแพะองค์ขลักษ์คำนับแพะดูขี้อย่าเด้อเ,เปลี่ยนก่อนหัวเ่อนนไห้เลยวะไอเดียว่อไหวเออเดลดูดน้าดีกว่าว้าเอ้ยโอ้ยคำนับมีพรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบลังก์ ว้าวว้าวเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะนี่อันนี้มัสกิดหงอย่งมันนิ่วมันนี้คือหงอยมันเลยเอ้ามันโอ้มันสาบมันสาบส่งมันสาบส่งเฮ้ยเฮ้ยเดมุกมาเสกน้องมาก่อนกำลังเฮ้ยเอาแล้วพลังเนื้อก้าวบเหมยอโลงมาแต่ว่า โอ้แล้วก็หายไปเลยน้องน้องติงคีกาได้น้องมาแบบสื่อๆเงียบๆเลยโต๊กดิคือเกาเดี๋ยวจังหาโอ้ยเงินกคักพดงานในฟาร้ามีก็ได้ปราสาทอันบับไง่างอยู่สองคนบ้าเงยไตยเลยโอ้ยบ้าขวดเจ้าคือไงแถงะเพื่อนเพราเม้าบัวาสารคามน้ำไม่ต้อง <c oughs> โอ้ยครับเดี๋ยวพลาดดิตัดจบไปทัอดีก่อนเละครับผู้ใดเบิ่งหอดี่ลบมักผั้ใดฝากก็ไรก็เซฟสับไข่นั่นนะครับเนอพบอกันไม่พลาดนะครับวันนี้เขาตลอดก่อนเริ่มกินไก่ทอดอยันมันทอดไกลกินซวีดสวัสดีคนครับไปได้ยังจอดจัดเงี้ย